ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งทุกคลิป ด้วยครับท่าน ใบนี้ครับ เต็ม ล่าง เต็มล่างนะ ใบนี้ก็เป็น อดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมผ่านไหมเอ่ย สามแปด ผ่านเต็มหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ สามแปดผ่านเต็มหนึ่ง ใบนี้เป็นทันที่แล้วเนาะ ต่อไปครับผมเราไปชมใบนี้ก่อนนะหลักร้อยสิบหน่วย ท่านนี้ มิดหน่วยมิดหน่วย เบ่งปันนะเบ่งปันวิ่งเก้าตัวเดียว เบ่งปันเก้าตัวเดียว แนวทาง ร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม ชุดเต็มเหนี่ยว สองตัวตรง ท่านม้าเมิกณลำปาง แบ่งปันให้พิจารณา ล่างตรองนะท่านเคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอนะ ท่านก็แบ่งปันหลายหลายชุดนะ สี่สิบหกชุดนะท่านนะเคปหน้าจอได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ก็ไล่ไปเนาะ จูนเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผม ใบนี้ ตัวเดียว บนล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันตัวเดียวบนล่างเนาะแบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาครับนะสรุปแล้ว สรุปแล้วผ่านนะ และก็แนวทางใหม่นี้ก็ ก็แบ่งปัน ตัวเดียวหนึ่ง แบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะ แบ่งปันหนึ่งตัวเดียวแนวทาง บนล่างนะแนวทางบนล่างวิ่งตัวเดียว ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่าน ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย ครบหลักร้อยสิบหน่วย เจ็ดตัวนะท่านเจ็ดตัวนะ ท่านก็ แบ่งปัน ศูนย์สอง สามสี่ ห้าหกเก้านะ ศูนย์สองสามสี่ห้าหกเก้า แบ่งปันเจ็ดตัวนะเป็นแนวทางครบรสนท่าน ก็ขอบคุณมากเลยนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านหนึ่งสองนะ สามสี่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองครบนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ หน่วยล่างชูน หน่วยล่าง สองสูตรนะชูนไหม อดีตชูนผ่านนะท่านอดีตชูนผ่าน เคปหน้าจอก่อนก็ได้เนาะ นะ อดีตที่แล้วชูนผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ เจ็ดเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ สรุปแล้วชูน เจ็ด ตัวที่ชูนเก้า ชูนศูนย์นะ ชูนเก้าและก็ชูนศูนย์ ชูนสองตัวครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมครบล่าง ครบล่างนะ แบ่งปันศูนย์หนึ่งสอง สามแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามแปดเก้านะ แบ่งปัน แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะแนวทางครบล่าง ต่อไปครับผม ใบนี้ แบ่งปันคู่ชุดล่าง ท่านผู้ชม ก็ อดีตที่ผ่านมาจับคู่ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ ศูนย์หนึ่งจับคู่กับแปดเก้าศูนย์นะซูมก่อน ซูมก่อนนะ ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์ชนศูนย์จับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชม ก็ แบ่งปันรวมหกคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลไปต่อกันเลยใบนี้ ใบนี้ครับสิบหน่วย เอ อี เค ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะครับผู้ชมนะ สิบหน่วย แบบสี่ตัว อดีตที่แล้วนะ สอง สอง หนึ่งนะสรุปแล้วผ่านสองนะ สรุปแล้วผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้า เจ้าของข้อมูลก็ แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม เราไปชมกันเลยนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะท่านผู้ชม และก็เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวล่างสี่สูตรจับคู่ สี่สูตรจับคู่ครับนะ มิดหน่อยมิดหน่อยเนาะเจ้าของแนวทาง แบ่งปันห้ากับเจ็ดนะห้ากับเจ็ด จับคู่ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสองเจ็ดสอง ห้าสี่เจ็ดสี่ห้าเก้าเจ็ดเก้านะ แนวทางสองตัวล่าง ก็ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แบ่งปันตัวเดียวเนาะแบ่งปันตัวเดียวอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็วิ่งตัวเดียวผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวนะ แนวทางวิ่ง ร้อยสิบหน่วย ใบนี้ครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งแบบสามตัวอดีตผ่านนะท่านผู้ชม ศูนย์ สอง สี่ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์ สองนะ แปดศูนย์และก็สอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมยืนหลักร้อยท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ ยืนแบ่งปันศูนย์ สอง แปด ผ่านสอง สอง สอง หนึ่งผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้แต้มรอสอนอ แต้มรอสอนอชุดพิเศษนะ ชุดพิเศษ อดีตผ่านไหมเอ่ยอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มศูนย์เต็มหนึ่งและก็เต็มเก้านะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆนะ แนวทางที่แบ่งปัน แต้มร้อย สิบหน่วย ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม